มันเป็นกามิหนึ่งเนี่ยขนมจีนจะไม่ได้ออกเดี่ยวจริงเหรอ
ใช่ค่ะ พี่ภูอ่ะก็เอาขนมจีนอ่ะมาเจอกับมีล่าแล้วก็บอกขนมจีนถ้าพี่อ่ะอยากจะให้แบบออกเป็นดูโออ่ะขนมจีนคิดว่ายังไง
อืม
หนูอ่ะอยากเป็นศิลปินเดี่ยวค่ะ เพราะว่าหนูอ่ะเซ็นมาเป็นศิลปินเดี่ยว
ช่วงนั้นเราไม่น่าเป็นแบบนี้เลยมี part ไหนของชีวิตไหมคะ
ตอนนั้น Kamikaze มันดังมาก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 แล้วเราก็ร้องเพลงอ่ะมันก็คืออาชีพของเรานะเราก็ไปร้องมันก็คือแบบการงานของเราบางทีเวลาที่เราร้องทุกวันมันก็จะรู้สึกว่าเหมือนกดปุ่ม
อืม
auto รู้สึกผิดกับคนดูว่าแบบเฮ้ยที่ผ่านมาเราแบบถ้า honest ก็คือแบบไม่ตั้งใจ
อืม
จีนเชื่อว่าไม่ว่าเรื่องอะไรนะ ถ้าเกิดสมมติว่ามันมีคอมเมนต์ในทางด้านลบ
ค่ะ
feedback เกี่ยวกับเรื่องเพลง หรือว่าใครมาว่าอะไรเราอะทุกคนเราเป็น human เราเป็นมนุษย์เรามีสิทธิ์ที่จะรู้สึก มีสิทธิ์ที่จะเจ็บเนอะร้องไห้แบบมันไม่ควรขนาดนี้อะไรเงี้ยมันไม่ควรถึงจุดนั้นอะ
หลังไมค์ Uncensored ทาง YouTube COOLISM